สิบ ลางสังหรณ์บอกเหตุก่อนถูกหวย หนึ่ง รถชนก่อนวันหวยออก เริ่มจากลางบอกเหตุอย่างแรก น่าจะเรื่องที่ทุกคนอาจจะเคยได้ยินมาบ้างแล้ว นั่นก็คือ การที่เราได้รับอุบัติเหตุ หรืออาจจะโดนรถเฉี่ยวชน ก่อนวันหวยออกนั่นเอง แน่นอนว่าตัวเลขล้วนอยู่รอบตัวเราค่ะ ไม่ว่าจะเลขทะเบียนรถเรา หรือเลขทะเบียนรถคู่กรณี ก็จัดไปเลยสิคะ ว่ากันว่าการซื้อหวยหลังเจออุบัติเหตุเนี่ย เป็นเหมือนการฟาดเคราะห์ อาจจะโชคดีได้รับทรัพย์ก็เป็นได้ สอง ไม่ตั้งใจซื้อลอตเตอรี่ อีกหนึ่งลางสังหรณ์บอกว่าถูกหวย ที่เราเคยได้ยินกันบ่อยก็คือเรื่อง การไม่ตั้งใจซื้อลอตเตอรี่นั่นเอง แบบว่าแกล้งๆซื้อค่ะ แกล้งหยิบเลขโดยที่ไม่ตั้งใจ หรืออาจจะให้คนขายช่วยหยิบให้ บอกเลยว่าเทคนิคนี้คนซื้อหวย แล้วถูกกันมานักต่อนักแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากรวยอย่ารอช้า ให้แม่ค้าหยิบให้เลยค่ะ สาม ฝันเห็นพระหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ลางสังหรณ์บอกเหตุก่อนถูกหวยต่อมา คือการที่เราฝันเห็นพระหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ บอกเลยว่าเป็นความฝันที่ดีมาก ใครรู้ตัวว่าเคยฝันแบบนี้ก็เตรียมซื้อลอตเตอรี่กันเลยค่ะ ว่ากันว่าฝันแบบนี้ นอกจากจะนำพาโชคลาภมาให้แล้ว ยังเชื่อกันว่าจะมีเรื่องโชคดีเข้ามาในชีวิต คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทองไปเลย สี่ ฝันว่าจับขี้ ลางบอกเหตุนี้ไม่เกินจริงนะจ๊ะ เขาบอกเลยว่าคนที่ฝันว่าได้จับขี้เนี่ย ถูกหวยกันมานักต่อนักแล้ว ยิ่งฝันว่าจับขี้แล้วล้างเท่าไหร่ก็ล้างไม่ออก บอกเลยว่าแววเป็นเศรษฐีอยู่ไม่ไกล เชื่อกันว่าถ้าฝันได้จับขี้เนี่ย จะได้ลาภก้อนโตจากการเสี่ยงโชคค่ะทุกคน เรียกได้ว่าชีวิตจะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียว ใครที่เคยได้ฝันแบบนี้ แนะนำซื้อเลขที่ชื่นชอบ หรือเลขใกล้ตัวไปเลยค่ะ ห้า ฝันว่าได้อุ้มเด็ก อีกหนึ่งลางบอกเหตุก่อนวันถูกหวย ถ้าฝันว่าได้อุ้มเด็กเนี่ย จะถูกหวยรวยไปอีก แถมมีคนที่ฝันแบบนี้ แล้วถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งอีกด้วยค่ะ เชื่อกันว่าการฝันว่าได้อุ้มเด็กนั้น จะมีโชคลาภทางการเงิน จะมีคนนำโชคลาภหรือสิ่งที่หวังไว้จะประสบความสำเร็จ บอกเลยว่าฝันแบบนี้มีลุ้น หก ฝันเห็นโลงศพ บอกเลยว่าฝันเห็นโลงศพไม่น่ากลัวอย่างที่คิดค่ะทุกคน เป็นลางบอกเหตุก่อนวันหวยออกที่ดีเลย แถมมีคนฝันแบบนี้ แล้วได้ถูกหวยรางวัลใหญ่อีกด้วยค่ะ นอกจากมีลุ้นเรื่องถูกหวยแล้ว การที่ฝันเห็นโลงศพนั้น ว่ากันว่าจะได้รับข่าวดี หรือมีเรื่องดีเกิดขึ้นในหน้าที่การงานก็เป็นได้ นับว่าการฝันถึงโลงศพเป็นเรื่องที่ดีค่ะ เจ็ด เจองูหรือตัวเงินตัวทองผ่านหน้ารถ เชื่อว่าเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งลางบอกเหตุที่ทุกคนต้องเคยเจอค่ะ ไม่ว่าจะเห็นงูเอยหรือตัวเงินตัวทองที่ผ่านหน้ารถเราไป ใครเห็นแบบนี้ก็อย่าเพิ่งตกใจ เผลอไปเหยียบเขานะ เอาเป็นว่าเรื่องนี้ยกให้เป็นลางสังหรณ์บอกเหตุ ก่อนถูกหวยที่ไม่เกินจริงค่ะ คนใกล้ตัวถูกมาแล้วนักต่อนัก เพราะงั้นชอบเลขตัวไหนจัดไปเลยค่ะ แปด มีจุดสีแดงที่นิ้วนาง อยากถูกหวยต้องเช็ค ลางบอกเหตุก่อนหวยออกเรื่องนี้ อาจจะฟังดูแปลกสักหน่อย แต่ก็ลองสังเกตดูกันได้ค่ะ ว่ากันว่าเข้าใกล้วันหวยออกแล้ว ให้สังเกตที่มือตัวเองให้ดีเลย ใครที่สังเกตเห็นจุดสีแดงอมชมพูที่บริเวณใต้นิ้วนาง หรือบริเวณฝ่ามือมีสีแดงในวันหวยออก เชื่อว่าจะได้รับทรัพย์ก้อนโต งานนี้ต้องแยกให้ดีนะคะว่ามีจุดที่เกิดขึ้นจริง หรือแค่ผื่นคัน ใครที่มีอาการแบบนี้ก็มีลุ้นถูกหวยนะ เก้า ผึ้งมาทำรังที่บ้าน อีกหนึ่งลางบอกเหตุที่เชื่อว่าถ้าเกิดขึ้นแล้วจะรวย คือการที่ผึ้งมาทำรังที่บ้านนั่นเองค่ะ ว่ากันว่าการที่ผึ้งมาทำรังที่บ้านนั้น หมายถึงการนำโชคลาภมาให้ เอาความร่ำรวยมาให้เจ้าของบ้าน แต่ทางนี้ก็อย่าลืมดูด้วยนะ ถ้ารังผึ้งใหญ่จนเกินไป ก็อาจจะเป็นอันตรายกับคนในบ้านได้ค่ะ ส่วนใครที่เจอกับลางบอกเหตุนี้อยู่ บอกเลยว่าเลขที่บ้านต้องมาแล้วงวดนี้มาแน่นอน สิบ ตากระตุก เรื่องนี้อาจจะเคยได้ยินอยู่บ่อยครั้งแล้ว กับลางบอกเหตุเรื่องตากระตุก หรือที่เราเคยได้ยินกันว่าขวาร้ายซ้ายดีนั่นเอง บอกเลยว่าลางสังหรณ์เรื่องนี้ ก็แม่นไม่แพ้เรื่องอื่นเลยค่ะ ถ้ารู้ตัวว่าตาเริ่มกระตุกในวันหวยออก ก็อาจจะมีสิ่งที่ดีตามมาก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นอย่ารอช้า มองหาเลขที่ชื่นชอบกันได้เลย เป็นยังไงบ้างคะ กับลางสังหรณ์ก่อนหวยออกที่เราเอามาฝากกัน ขอบอกก่อนเลยว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของความเชื่อนะคะทุกคน จริงหรือไม่อย่างไร อย่าลืมใช้วิจารณญาณในการฟัง ส่วนใครที่อยากรวย อยากเป็นคนที่ถูกหวยกับเขาบ้าง ก็อย่าลืมสังเกตลางบอกเหตุทั้ง สิบ ข้อที่เราเอามาฝากกันนะคะ ใครที่มีสักข้อหนึ่งในนี้ แนะนำให้รีบซื้อลอตเตอรี่ได้เลยค่ะ ไม่แน่นะคะ รางวัลใหญ่อาจจะเป็นคุณก็ได้ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ